ฟ้าสวยงาม นี่อากาศแบบนี้นะคะของฟ้าเป็นจังซี่อากาศจะ หนาวแห้งเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ท้องฟ้ามันนะ
เมื่อคืนก็โอ้โห หิมะถล่มค่ะ พายุหิมะถล่ม แต่ว่าป้าก้อยไม่ได้เก็บวิวไว้ให้ดูตอนหิมะมันลง โอ้โห แรงมากเลย ทั้งลมทั้งหิมะ เดี๋ยวตอนนี้ป้าก้อยจะพาไปดูรอบๆบ้านนะคะว่า โอ้โห หิมะเยอะขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ2 วันที่แล้วอ่ะ โอ้โห ฝนตกหิมะไปหมดแล้วค่ะเนี่ย อันนี้คือหลังคานะคะเนี่ย หลังคาที่จอดรถป้าก้อย เนี่ย ก็ฝนตกหิมะ ฝนตกลมแรงหิมะไปหมดละ แต่วันนี้นะคะ มาแบบท่วมๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งลมทั้งฝนเลย ทั้งหิมะ ทั้งลม ทั้งฝน ทั้งหิมะ โอ้โห อากาศไม่ดีค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเมื่อเช้านี่มีแดดมานิดนึง โอ้โห เห็นแดดก็ ดีใจนึกว่า จะไม่มีมาอีกแล้วค่ะ ฝนมาอีกแล้ว หลังบ้านป้าก้อยนะเนี้ยดู บ้านปลูกผักป้าก้อยสิ ลมมันแรงนะคะ ก็หิมะตกมาครึ่งหนึ่งทั้งหิมะทั้งฝนเมื่อคืนนี้ ตอนนี้ก็มีฝนแบบ ฝนปนหิมะค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้พรุ่งนี้ก็จะอากาศก็จะยิ่งกว่านี้อีก เลยเอาอากาศแบบไม่ดีมาให้เพื่อนๆดูมั่ง อันนี้ก็หลังบ้านก็ป่าเห็ดป้าก้อยนะคิดถึงจะแย่อยู่แล้วป่าเห็ด มองไปมีแต่หิมะเต็มเลยบนเขา เดี๋ยวเราไปดูทางแถบหน้าบ้านกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านข้างบ้านป้าก้อยอันนี้ นี่กันค่ะ โอ้โห เล่นหิมะได้เลยค่ะเพื่อนๆอู้อยากได้ ป้าก้อยอยากได้อันนี้จังเลย ช่วยส่งมาให้ป้าก้อยหน่อยค่ะ น้ำแดงค่ะน้ำแดง น้ำแดงเฉาก๊วยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ประมาณสัก กี่เซนเนี่ยบนหลังคาโอ้ยหนาว ประมาณสัก30 เซนได้ค่ะเพื่อนๆ นั่นก็เพื่อนบ้านเขาก็ ตักหิมะกัน เช้ามาเขาก็ตักหิมะกันบางทีเขาลุกขึ้นมาตักกลางดึกกลางดื่น นี่ค่ะเมื่อเช้านี้พอดีรถแทรกเตอร์มันขึ้นมาไถบน ถนนขึ้นบ้านป้าก้อยให้ด้วย ดูนะเพื่อนๆดู หน้า หิมะ ดูค่ะ ด้านข้างบ้านป้าก้อย ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ตรงนู้นหิมะเป็นเมตรเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ตอนแรกมันจะไปหมดแล้วนะคะเนี่ย แล้วเดี๋ยวอาทิตย์นี้มันจะมาทั้งอาทิตย์เลยเนี่ยโอ้โหดูระเบียงบ้านป้าก้อยนะเมื่อ2 วันที่แล้วนะมันไปหมดแล้วนะคะ เมื่อ2 วันที่แล้วมันไปหมดแล้วตอนนี้มันมา อีกประมาณ50 เซนขึ้นมาได้ค่ะ ทางด้านนี้ ประมาณ แต่ตรงนู้นอะสงสัยจะเป็นเมตร ตรงบ้านน้อยนู่นนะคะ โอ้โหเห็นแล้วแบบ พรุ่งนี้ป้าก้อยจะต้องเดินทางไกลด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าก้อยจะรีวิวให้ดูว่าป้าก้อยจะต้องขึ้นรถไฟ ก็จะขึ้นรถไฟไป เมืองโทรนแฮมนะคะ อันนี้กำลังดูน้องตรีกินส้มตำอยู่ค่ะ เป็นตาแซบเดล่า
แต่สิบ่เผ็ด แต่คือเก่าจ้ะ
ทักทายน้องตีกันด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ <laughs> กำลังดูน้องตีกิน ดูอ่ะ อ้ำ เป็นตาแซบหลายเด้อน้องตี โอ้โห ดูทางนี้กันด้านนี้ค่ะ
ไปนั่งโต๊ะกินข้าวบ่ได้เลยจ้ะ
ดูทางด้านนี้กัน
ไปบ่ได้ มันหอนนะคะ ก็เลยมานั่ง
วันนี้ก็เมื่อกี้นี้พระอาทิตย์สวยมากแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้
ไฟตรงหัว
อันนี้ก็ตอนเช้าแต่เช้าเลยเขาก็มาเกตเอาหิมะออก ตอนนี้ก็หิมะเยอะมากเลยโอ้โหป้านี่กลัวมากเลย3 เดือนจะไปหมดไหมนะ
ค่ะผู้ชายชอบเป็นไงคะ
งั้นก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวป้าก้อยจะลงให้ดูเลยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าก้อยจะเดินทางไกลแล้วป้าก้อยก็จะไปถ่าย ตอนขึ้นรถไฟตอนขึ้นรถเมล์นะคะเพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเลยค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าก้อยนะคะ แหมช่วงนี้รู้สึกห่างเหินกันยังไงก็ไม่รู้ ยังไงก็ ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าก้อยด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ